สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิกาทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย GooDnews นะครับผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงแถลงข่าวจับหนุ่มอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายพร้อมยาบ้า 1,806,000 เม็ดไอซ์ 496 กิโลกรัมมูลค่ากว่า 428 ล้านบาทนะครับเผยประวัติเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดได้เพียง 1 ปีเท่านั้นเองครับ วันที่ 14 ตุลาคมเวลา 13 นาฬิกา ณ กองบังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตหนองคาย ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย พลเรือตรีจรัสเกียรติชัยพันธ์ ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง นาวาโทวรัตน์โกพลรัตน์ ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตหนองคาย นาวาตรีการันมินวงศ์หัวหน้าหน่วยเรือโพนพิสัยนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนายสุนทรชื่นสิริผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 4 จังหวัดขอนแก่นพร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมตัวนายปริญญาหรือนายเอ็นสิริขันธ์อายุ 27 ปีอยู่บ้านเลขที่ 58 หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านผืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายพร้อมของกลางไอซ์จำนวน 9 กระสอบน้ำหนัก 496 กิโลกรัมยาบ้าจำนวน 4 กระสอบรวม 1,806,000 เม็ดมูลค่ากว่า 428,60,000 บาทนะครับพร้อมของกลางรถยนต์กระบะ 4 ประตูยี่ห้อมิตซูบิชิไททันสีเทา 1 คันโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวได้ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงถนนทางการเกษตรบ้านหัวหาดหมู่ที่ 12 ตำบลบ้านเดืออำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคาย ทั้งนี้เวลาประมาณ 1 นาฬิกาของวันที่ 13 ตุลาคมเจ้าหน้าที่นรข.หน่วยเรือพลพิสัยได้ใช้กล้องส่องกลางคืนพบเรือต้องสงสัย1ลำแล่นออกมาจากบ้านหมากนาวประเทศลาวพบวัตถุต้องสงสัยเต็มลำเรือนะครับค่อยๆแล่นเข้ามาจอดบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านหัวหาดหมู่ที่ 12 ตำบลบ้านเดืออำเภอเมืองหนองคายและยังตรวจพบชายฉกรรจ์ประมาณ 6-8 คนช่วยกันลำเลียงวัตถุต้องสงสัยขึ้นจากเรือ ขณะเดียวกันได้มีรถยนต์กระบะ1คันมาจอดรอรับวัตถุดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงกระชับพื้นที่นะครับกระทั่งจับกุมผู้ต้องหาได้1คนก็คือคนขับรถยนต์กระบะส่วนกลุ่มบุคคลที่มากับเรือสามารถหลบหนีไปได้นะครับ สำหรับนายปริญญาเพิ่งพ้นโทษคดีครอบครองไอซ์ถูกจำคุก1ปีเมื่อพ้นโทษก็ออกมารับจ้างขนยาเสพติดอีกครั้งโดยให้การรับสารภาพว่ามีชาวลาวเป็นผู้ว่าจ้างโดยจะได้ค่าจ้าง 20,000 บาทนะครับเพื่อให้มาขับรถนำยาบ้าจากริมฝั่งแม่น้ำโขงขับมาจอดที่ถนนทางหลวงแผ่นดินจากนั้นก็จะมีคนมารับไปอีกทอดแต่ก็มาถูกจับกุมตัวได้เสียก่อนครับ